สวัสดีครับ ผมระพีพัฒน์ ช้อนสวัสดิ์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของส่วนผสมทางการตลาดบริการและพฤติกรรมการเลือกใช้สถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครนะครับผม ส่วนของภูมิหลังและความสำคัญของปัญหานี้นะครับ มันเริ่มมาจากการที่ประชากรที่เป็นผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ ห้าแสน คน ซึ่งมีการคาดการณ์เอาไว้ว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับ ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีการเสื่อมถอยทางด้านสุขภาพร่างกาย และในการเสื่อมถอยต่างๆเหล่านี้ ทำให้เกิดผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เป็นจำนวนมาก อีกทั้งรูปแบบในการใช้ชีวิตของคนเราในปัจจุบันนะฮะ ทำให้มีข้อจำกัดต่างๆในการดูแลเอาใจใส่ต่อผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะเวลาหรือเรื่องความรู้ความสามารถ ซึ่งสถานบริบาลผู้สูงอายุเองก็จะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีบทบาทเป็นอย่างมากในการดูแลที่เหมาะสม คือตัวสถานบริบาลผู้สูงอายุเนี่ย จะมีความเหมาะสมในทั้งด้านสถานที่ ด้านบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการดูแลบริบาลผู้สูงอายุ และอีกทั้งมีอุปกรณ์ที่ครบถ้วนเหมาะสมและอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน มากกว่าการที่เราต้องมาดูแลด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับผม ซึ่งวัตถุประสงค์ในการวิจัยในครั้งนี้ก็เพื่อศึกษาถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเพศ อายุ สถานภาพสมรส ระดับการศึกษาสูงสุด รายได้ต่อเดือน และก็อาชีพ แล้วก็เพื่อศึกษาถึงส่วนผสมทางการตลาดบริการที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครนะครับ โดยระเบียบในการดำเนินการวิจัยนั้น ประชากรและกลุ่มตัวอย่างในการวิจัยในครั้งนี้ คือผู้ใช้บริการในสถานบริบาลผู้สูงอายุในเขตกรุงเทพมหานคร โดยใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบง่าย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยจะเป็นการใช้แบบสอบถามในการเก็บข้อมูล โดยในแบบสอบถามนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ส่วนที่หนึ่ง เป็นคำถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล ส่วนที่สองจะเป็นคำถามเกี่ยวกับความคิดเห็นทางด้านส่วนประสมทางการตลาดบริการ และส่วนที่สาม เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครครับผม ในการวิเคราะห์ข้อมูลในครั้งนี้เราจะแบ่งการวิเคราะห์ข้อมูลออกเป็นสองส่วน ได้แก่การวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถิติเชิงพรรณนา ซึ่งก็จะเป็นพวกค่าเฉลี่ยค่าร้อยละส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการวิเคราะห์ด้วยสถิติเชิงอนุมาน ซึ่งจะใช้พวก t-test one way ANOVA แล้วก็ multiple regression ผลการวิจัย ในส่วนที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงพรรณนา เราพบได้ว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง โดยมีอายุอยู่ระหว่าง สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี มีสถานภาพสมรสและมีบุตร มีระดับการศึกษาสูงสุดอยู่ในระดับปริญญาตรี และประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชน โดยมีรายได้ต่อเดือนอยู่ระหว่าง สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง บาท ถึง หกหมื่น บาท ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาดบริการของสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร ในด้านความคิดเห็นต่อส่วนผสมทางการตลาดบริการของสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครนั้น เราพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามมีความคิดเห็นอยู่ในระดับดีมากในทุกๆด้าน และในการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครนั้น ผลการวิจัยพบว่าเหตุผลสำคัญเลยในการเลือกใช้สถานบริบาลผู้สูงอายุเนี่ยคือการที่ไม่มีเวลาเพียงพอในการดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุอย่างใกล้ชิด ช่องทางที่ทำให้รู้จักกับสถานบริบาลนั้นจะเป็นการได้รับคำแนะนำจากบุคคลอื่น และมีการตัดสินใจร่วมกับญาติพี่น้อง โดยใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เดือน โดยส่วนมากแล้วมีค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยที่ยอมรับได้ในการใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือน และในส่วนที่สองนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานเพื่อทดสอบสมมุติฐาน โดยสมมุติฐานที่หนึ่ง ผู้ใช้บริการที่มีข้อมูลส่วนบุคคลแตกต่างกัน มีพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครแตกต่างกัน เราจะพบได้ว่าในสมมุติฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้ใช้บริการที่มีสถานภาพสมรสแตกต่างกัน มีพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร ด้านค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยต่อเดือนที่ยอมรับได้ในการใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุ แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า โดยเราจะพบได้ว่าผู้ใช้บริการที่มีสถานภาพสมรสไม่ว่าจะมีบุตรหรือไม่ มีพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครด้านค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยต่อเดือนที่ยอมรับได้ สูงกว่าผู้ที่มีสถานภาพโสด ซึ่งจะไปสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณศิริชัยบุตรดีศรี โดยผลการวิจัยได้พบว่าผู้ที่มาใช้บริการตรวจสุขภาพที่ศูนย์สุขภาพดีโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ที่มีสถานภาพสมรสแตกต่างกัน มีการเลือกใช้บริการตรวจสุขภาพ ที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นผู้ที่มีสถานภาพสมรส ในสมมุติฐานที่ หนึ่งจุดสอง ผู้ใช้บริการที่มีอาชีพแตกต่างกัน มีพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร ด้านค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยต่อเดือนที่ยอมรับได้ในการใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุ แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า โดยเราพบว่าผู้ใช้บริการที่มีอาชีพเป็นเจ้าของกิจการ มีพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร ด้านค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยต่อเดือนที่ยอมรับได้ ในการใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุมากที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณเพ็ญพรประภัยพิน ซึ่งพบว่า ผู้ที่มีอาชีพแตกต่างกัน มีความต้องการในการใช้บริการสถานบริการผู้สูงอายุที่แตกต่างกันออกไป ในส่วนของสมมติฐานที่สอง ส่วนผสมทางการตลาดบริการมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร เราพบว่าสมมติฐานที่ สองจุดหนึ่ง ส่วนผสมทางการตลาดบริการมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเลือกใช้ บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครในด้านของแนวโน้มในการใช้บริการในอนาคต โดยเราจะพบว่าส่วนผสมทางการตลาดบริการด้านผลิตภัณฑ์และด้านการส่งเสริมการตลาด มีความสัมพันธ์ทางบวกกับพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครด้านแนวโน้มในการใช้บริการในอนาคตอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า และเป็นปัจจัยที่กำหนดพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครด้านแนวโน้มการใช้บริการในอนาคต โดยทั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อผู้ใช้บริการมีความคิดเห็นที่ดีต่อตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการ และการประชาสัมพันธ์ตลอดจนการตลาดต่างๆแล้วนั้น จะทำให้เกิดความรู้สึกพึงพอใจ และเป็นไปตามที่ตนเองคาดหวัง จึงเกิดความต้องการที่จะใช้บริการต่อไปในอนาคต ซึ่งจะสอดคล้องกับทฤษฎีของคุณชัตยาพรเสมอใจ ที่ได้กล่าวไว้ว่าภายหลังจากการที่ได้ทำการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการ และได้มีการทดลองใช้ไปแล้ว ตัวผู้บริโภคเองนั้น จะมีการประเมินผลว่าสินค้าหรือบริการที่ได้ซื้อไปนั้นสามารถตอบสนองต่อความต้องการได้หรือไม่ โดยหากตอบสนองได้และเกิดความพึงพอใจขึ้นก็จะเกิดการ ซื้อสินค้านั้นๆต่อไปในอนาคต และในสมมุติฐานที่ สองจุดสอง ส่วนผสมทางการตลาดบริการมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครด้านแนวโน้มการแนะนำและบอกต่อ โดยจะพบได้ว่าส่วนผสมทางการตลาดบริการด้านบุคลากรมีความสัมพันธ์ทางบวกกับพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครด้านแนวโน้มการแนะนำบอกต่อ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า และเป็นปัจจัยที่กำหนดพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครด้านแนวโน้มการแนะนำบอกต่อครับผม ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจาก เมื่อผู้ใช้บริการเนี่ยมีการยอมรับว่าบุคลากรมีความรู้ความสามารถตลอดจนถึงมีภาพลักษณ์ที่ดี ก็จะทำให้เกิด ความรู้สึกที่ดี มีความคิดเห็นที่ดี และทำให้เกิดความพึงพอใจขึ้น และเมื่อผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกพึงพอใจและคุ้มค่าแล้ว ก็จะเกิดการบอกต่อไปยังผู้อื่นอีก โดยทั้งนี้จะสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณกัลยาณีทรัพย์คงดี ที่ได้พบว่าเมื่อผู้ใช้บริการพิจารณาส่วนผสมทางการตลาดและให้คะแนนในระดับดี มีแพทย์ มีพยาบาล มีเจ้าหน้าที่ที่มีความกระตือรือร้น เอาใจใส่ผู้ใช้บริการ ให้การบริการอย่างรวดเร็ว รวมไปถึงให้การบริการที่มีคุณภาพและถูกต้องในการตรวจรักษา ก็จะทำให้เกิดความพึงพอใจขึ้น อยากที่จะกลับมาใช้บริการอีกเมื่อเจ็บป่วย และในที่สุดก็จะเกิดการแนะนำหรือชักชวนบุคคลที่เป็นที่รักและรู้จักให้มาใช้บริการ ซึ่งในประโยชน์ที่จะได้รับจากงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็จะทำให้ได้ทราบถึงประชากรกลุ่มเป้าหมายที่มีความสนใจหรือมีแนวโน้มในการใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุ ซึ่งผู้ประกอบการควรจะมุ่งเน้นหรือเน้นย้ำ และก็ ให้ความสำคัญในการทำการตลาด เพื่อให้เกิดการตระหนักและเข้าถึงมากยิ่งขึ้น ก็ได้ทราบถึงพฤติกรรมและปัจจัยในการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร เป็นปัจจัยที่ตัวผู้ประกอบการเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาได้ แล้วก็ได้ทราบถึงส่วนผสมทางการตลาดบริการที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเลือกใช้บริการสถานบริบาลผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร ที่ควรจะให้ความสำคัญ มุ่งเน้นและให้การพัฒนาเพื่อให้เกิดความต้องการในการใช้บริการต่อไปในอนาคต และเกิดการแนะนำบอกต่อ ซึ่งจะเป็นผลดีในการที่จะทำให้มีผู้ใช้บริการหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย และสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ